สวัสดีแฟนๆรายการข่าวสดสลดจัดทุกท่านนะคะพบกับดิฉันนางสาว JEERATCHAYAYA แก้ววงแสง
และดิฉันนางสาวธัญรัตน์เหมาะสมค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของประเด็นปัญหาที่หลาย ๆ คนนะคะที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ นั่นก็คือปัญหาความปลอดภัยในชุมชน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะคะในการดำรงชีวิตนะคะที่จะสร้างความมั่นคง แล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ความสงบสุขให้กับคนในชาวบ้านนะคะ ชุมชนของเรานะคะ ที่อาศัยอยู่นั้นควรที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชน แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่าง ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าวันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีความเสี่ยงอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ในความเป็นจริงนะคะ ที่พวกเราพบเจออยู่นะคะ หลาย ๆ ชุมชนนะคะ ก็จะต้องที่จะเผชิญกับปัญหานะคะที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดอาชญากรรม การขาดแสงสว่างในพื้นที่สาธารณะ ในเรื่องของปัญหายาเสพติด หรือว่าจะเป็นปัญหาของความปลอดภัยในเด็กและเยาวชนค่ะคุณธัญรัตน์
ค่ะคุณจิตรชยาทีมงานของเรานะคะ มีการไปลงพื้นที่ในชุมชนที่เกิดปัญหา เดี๋ยวเราลองไปฟังสัมภาษณ์จากชาวบ้านในพื้นที่บ้านเซกา ว่าจะเป็นยังไง แล้วชาวบ้านเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เชิญคุณณัฐวุฒิได้เลยค่ะ
ไว้บางเทื่อก็มาลักเอาของเอาของไปขายต่อร้านขายของเก่าเขาเจ้า
ครับ ขอบคุณคุณจิรัชยาและคุณธัญรัตน์ด้วยนะครับ วันนี้เรามาลงเขตพื้นที่บ้านเซกา เราจะมาสัมภาษณ์ชาวบ้านว่ามีปัญหาอย่างไรกับความปลอดภัยของหมู่บ้านนะครับ ครับ คุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหาความปลอดภัยในชุมชนครับ
ค่ะ อั่น ตัวแม่น่ะเด้อ เวลาแม่อะเอาลูกนอนหยังซี้แม่นบ่ เวลาลูกแม่หลับ ลูกแม่นอน รถก็ขี่ผ่านไปผ่านมาเสียงบักดังหนึ่ง แม่ก็บ่ได้กวยลูกอีก เพราะลูกแม่ก็ตื่น
มีปัญหาพวกโจรขึ้นบ้านว่างั้นกัมื้อใดไปสวนกับหน้าต่างเปิดไว้บางเทื่อก็มาลักเอาของเอาของไปขายต่อร้านขายของเก่าเขาเจ้าก็รับซื้อเขาเจ้าบ่รู้หรอกมาลักมาแต่ไสมันก็ขายได้เงินมามันก็ไปซื้อ แนวแหละแล้วก็มาลักของเฮือนนั่นเฮือนนี่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเขาก็ซอยแต่ก็บ่ได้ซอยหยังหลายก็นั่นแหละก็จักสิว่าจังได๋ล่ะเนาะข่อยก็สิห้ามเขาได้นี่ข่อยมาแต่เฮือนข่อยก็เห็นของเฮียจักข่อยสิไปไหนแจ้งตำรวจเขาก็ซอยอยู่แต่เขาก็บ่ได้ซอยปานใดหรอก ก็ส่ำนี้ล่ะครับ
อั่น ก็เรื่องไฟนี่ล่ะลูก ก็แบบมันก็บ่มีไฟแหละทาง อั่น ผ่านจั่งซี้ ก็อยากได้ไฟอยากให้ทางเทศบาลอิหยังมาใส่ไฟให้จั่งซี้แหม มันมืด มันแบบไปไสก็ยากจั่งซี้
จากคำสัมภาษณ์นี้เราจะเห็นได้ว่าปัญหาความปลอดภัยในชุมชนมักจะเกี่ยวข้องกับหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรม แสงสว่างไม่เพียงพอ หรือแม้แต่ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าความปลอดภัยในชุมชนยังคงต้องได้รับการปรับปรุงอีกมาก เราขอจบรายงานไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทีมงานภาคสนามทุกท่านขอบคุณคุณณัฐวุฒินักข่าวภาคสนามค่ะ ท้ายที่สุดแล้วความปลอดภัยในชุมชนถือว่าเป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลกันและกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติ หรือว่าจะเป็นการให้ความร่วมมือต่อหน่วยงานรัฐ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากเราร่วมมือกันเป็นอย่างดี ปัญหาความปลอดภัยก็จะลดลงอย่างแน่นอน
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมรายการในวันนี้ หวังว่าข้อมูลและแนวทางที่เรานำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ในการพัฒนาและสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ดิฉันนางสาวธัญรัตน์เหมาะสม
และดิฉันนางสาว JEERATCHAYAYA แก้วดวงแสง พวกเราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพนี้ค่ะ